สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะว่า เขาเคยรักเราบ้างหรือเปล่านะคะ บางทีคุณอาจจะคุยกับคนที่นิ่งมากๆ ไม่แสดงออกเฉยกับคุณมากๆนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งมาก ถ้าคุณไม่ได้มาดูไพ่เนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่มีใจให้คุณเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุ่นจะมาให้ไพ่หาคำตอบให้คุณกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขากันก่อน สี่ถ้วยเขาเป็นคนที่มีปมมีความหลังฝังใจนะคะ ในเรื่องของราวของความสัมพันธ์เขาอาจจะเคยอกหักมาก็ได้นะคะ หรือว่ายังลืมเรื่องเก่าๆไม่ได้นะคะสี่ดาบเขาเป็นคนที่นิ่งมากๆนะคะ เป็นคนที่เออเก็บความรู้สึกเก่งมากๆคนนึงนะคะ หนึ่งไม้เท้า แต่เขาเป็นคนที่ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าเรื่องความรักเนี่ย เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะ แต่เขายังมีอดีตที่มันฝังใจอยู่อะค่ะ เด็กถือเหรียญนะ เขาเหมือนเป็นคนมีความเป็นเด็กอยู่นะคะ อาจจะแบบอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่ากำลังคิดที่จะแบบ สร้าง เอออนาคตนะคะ หรือว่ากำลังแบบหาจุดมุ่งหมายให้ชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ หกเหรียญ เขาเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆคนหนึ่งนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เขาจะใจดีมากๆ แล้วก็รักความยุติธรรมมากเลยนะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่รู้จักเขาเนี่ยจะเห็นว่าเขานิ่งๆนะคะ หรือบางทีนั่งขรึมๆตลอดเวลานะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้นะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร อัศวินดาบ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ลุยๆ อารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มีความเอาแต่ใจ มีความแบบ เหมือนกับไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่อะค่ะ อัศวินเหรียญ แต่คุณเป็นคนที่มีความขยันในการทำงาน เป็นคนที่แบบสร้างอนาคต กำลังสร้างความ เออมีเงินทอง มีหน้าที่การงานที่ดีให้กับตัวเองอยู่นะคะ พีนถือ ไม้เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความขยัน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานมากๆ แปดเหรียญเขากำลังรู้สึกว่าคุณกำลังพัฒนาตัวเอง กำลังที่จะแบบหาเงินเก็บเงินสร้างอนาคตตัวเอง คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยอะค่ะ แปดดาบ เหมือนคุณมีปัญหาความรู้สึกอะไรในใจเนาะ ที่เขาแบบ ที่คุณไม่ได้บอกให้ใครฟัง แล้วคุณก็เลยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือเขาคิดว่าคุณอ่ะอาจจะไม่สนใจเขา อาจจะบล็อกเขา หรือว่า ไม่ได้สนใจเขาแล้วอะค่ะ ในความรู้สึกของเขาคิดว่าคุณสนใจแต่เรื่องอื่น คุณสนใจแต่เรื่องงาน คุณสนใจแต่เรื่องเงิน คุณแทบจะไม่สนใจเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วเขารักคุณไหมนะคะ Judgment นะ จริงๆเขาก็สนใจคุณนะ เขาก็ดูข่าวคราวคุณอยู่ตลอดนะ เขาก็เรียนรู้คุณอยู่นะคะ หนึ่งถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะ หรือเขาเพิ่งให้ความสนใจคุณ หรือเพิ่งเริ่มชอบคุณนะ Tower อาจจะเป็นความรักที่เคยจบกันไปแล้วครั้งนึง หรือเขาเคยให้ เอออาจจะไม่เคยให้ความสนใจคุณ แต่ว่าเหมือนแบบอยู่ๆก็มาให้ความสนใจกระทันหัน หรืออาจจะเป็นความรักแรกพบ ซึ่งเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกชอบคุณเลยนะคะ โอ้สองถ้วย เขารักคุณแหละค่ะ ตอนนี้เขารักคุณนะ รักคุณแล้ว แล้วเขาก็มีการ ตามดูคุณตลอดอะว่าคุณทำอะไรนะคะ แล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นนะ Temperance เขาอาจจะรอจังหวะ รอเวลา รอการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าทะเลาะกันอยู่เนี่ย เขาน่าจะกลับมาขอคืนดี หรืออาจจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำอะไรต่อจากนี้นะคะ อัศวิน เออ คิงถือดาบ เขาอาจจะแบบว่า มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขาแบบไม่ชัดเจนเนี่ย เขาอาจจะมีความชัดเจน อาจจะมีการมาพูดจาตรงไปตรงมากับคุณนะคะ Emperor หรือเขาอาจจะใช้หน้าที่การงานเนี่ยแหละมาคุยกับคุณ แต่เขาจะไม่แสดงออกมากนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีฟอร์มอีโก้ เยอะไม่แสดงออกอะค่ะ คือเป็นคนเยอะอะ เป็นคนที่มีฟอร์มอะ ให้เขาง้อก่อนให้เขาแสดงออกก่อนนี่ยากมากๆเลยนะ หกถ้วย เขาอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนที่เคยรู้จักเคยคุยกันอย่างที่บอกว่าเคยอาจจะแบบเคยอาจจะรู้จักกันแล้วแยกจากกันไปหรือว่าเคยแบบ ทำให้คุณเสียใจก็ได้นะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ คิงถือไม้ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงให้คุณนะ ถึงเขาอาจจะแบบไม่ได้แสดงออก แต่เขาเป็นคนมั่นคงมากๆคนหนึ่งนะคะ สองไม้เท้า เขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะ เขาอาจจะเป็นคนเดินทางบ่อย ทุกครั้งที่เขาเดินทางเนี่ย เขาก็จะคิดถึงคุณตลอด ถามว่าเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาก็จะแสดงออกในแบบของเขาอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบว่ามาบอกคุณว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันนะ ฉันรักเธอนะ ฉันชอบเธอนะ เขาจะไม่ทำแบบนั้น แต่เขาจะสื่อในแบบที่เขาที่เป็นตัวเขาอะค่ะ ซึ่งคุณจะต้องไปสังเกตนะ เพราะว่าเขาจะเป็นการสื่อเฉพาะตัวของเขา เขาจะไม่ได้สื่อให้คุณเห็นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วความรักครั้งนี้ของคุณกับเขาจะสมหวังกันไหมนะ เก้าดาบเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เครียดนะบางทีนอนไม่หลับกังวลใจอะค่ะ เด็กถือไม้เท้าเป็นความสัมพันธ์ที่รอคอยนะเขาเองก็รอคอยคุณเองก็รอคอยนะคะ ห้าดาบเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องห่างกันมีระยะทางอาจจะเดินกันแยกทางกันเพื่อไปตามหาความฝันหรือว่าแยกกันเพื่อไปตามหาสิ่งที่ตัวเองเออต้องการนะคะสามดาบหรือความรักครั้งนี้มันอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สาม หรือว่า เออเกี่ยวกับคนรอบข้างเกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ ห้าเหรียญเหมือนความรักครั้งนี้จำเป็นจะต้องห่างกันนะคะเพราะว่า อาจจะแบบหรือตอนนี้คุณอาจกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันเนาะแล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องรอคอยอะค่ะ ไหนดูซิแล้วสุดท้ายคุณกับเขาจะสมหวังกันไหม เจ็ดดาบ มีการแอบส่องแอบมองกันตลอดเลยนะ สิบดาบ เป็นความเสียใจอะค่ะส่องแล้วก็เสียใจเนาะ เอ็มเพส เขารู้สึกว่าเสียดายคุณเพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีพร้อมมากๆนะคะ เดวิลแล้วเขาก็หลงใหลคุณมากๆหรือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะ Hierophant มันมีโอกาสที่เขาจะมีคนของเขาค่อนข้างที่จะสูงหรืออีกกรณีหนึ่งอ่ะนุ่นขอแยกเป็นสองกรณีแล้วกันนะคะกรณีแรกคือเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วความรักความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะเป็นความเจ็บปวดคุณอาจจะไม่ได้สมหวัง หรือถ้าเขาไม่ได้มีคนของเขาเนี่ยความรักครั้งนี้มันจะต้องผ่านการเจ็บปวดผ่านการแยกจากผ่านการแอบส่องแอบมองไม่แสดงความรู้สึกจน หลังจากนั้นเมื่อผ่านระยะไปช่วงหนึ่งเนี่ยเขาได้มีโอกาสกลับมาเจอคุณอีกครั้งหรือถ้าคุณยังไม่มีใครและเขายังไม่มีใครกลับมาพูดคุยกันใหม่แล้วคุณกับเขาก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ว่าจะแต่งงานกันคือไปได้ไปได้สูงถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะเพราะคุณมีความหลงใหลซึ่งกันและกันมากๆแต่กว่าจะถึงจุดนั้นนะคุณอาจจะต้องเสียใจผิดหวังหรือแบบมันมีเรื่องเศร้าๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะก่อนที่จะมีความสุขนะกว่าจะมีความสุขได้ต้องผ่านเรื่องราวที่เสียใจมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่นางฟ้าสรุปกันนะคะ It is safe for you to love นะคะ เขาบอกว่าให้เปิดใจนะคะรักครั้งนี้มันมันปลอดภัยมากเลยนะที่จะรักอะ Romantic feeling คือหลังจากนี้จะมีโอกาสช่วงเวลาที่แบบ หวานชื่นหรือว่ามีการแสดงออกถึงความรักอย่างที่บอกว่ามันจะต้องผ่านการเลิกลาผ่านความเจ็บปวดก่อนเนาะแล้วการกลับมาเจอกันเนี่ยก็ให้เปิดใจคุยกันลองเปิดใจคุยกันนะคะแล้วคุณจะได้บรรยากาศที่โรแมนติกหรือความรักที่ดีนะ Codependency นะคะเพราะคุณมีพลังงานมีเคมีบางอย่างที่ดึงดูดกันมากๆมีความแบบต้องการกัน เออค่อนข้างที่จะสูงอะค่ะ Love yourself first นะคะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าให้คุณไปรักตัวเองก่อนนะ ไปดูแลตัวเอง ไปเยียวยาตัวเองนะคะ Let go Let go of control issue แล้วปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมันเป็นไปตามทางที่มันควรจะเป็นนะ ปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ธรรมชาตินะคะ คุณอาจจะแก้ไขอะไรนะ ตอนนี้ไม่ได้ก็คือปล่อยไปก่อนเนาะ แล้วก็กลับมาเยียวยาตัวเองนะคะ Children เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเกิดปัญหาจากเด็ก หรือว่าคุณกับเขาอาจจะยังเออยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่มากพอนะคะ หรือว่ายังมีความเป็นเด็กอย่างเช่นเออเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา ซึ่งมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุอะค่ะ ซึ่งทำให้ความรักครั้งนี้อาจจะต้องมีอุปสรรคเนาะอย่างที่บอกแหละค่ะว่า เออสำหรับบางคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวัง แต่ว่าคุณจะต้องผ่านการเจ็บปวด หรือว่าต้องมีการแยกจากกันก่อนนะคะ แต่ในบางคู่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าเขามีคนของเขาเนี่ยก็อาจจะก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาสมหวังกันเนาะแต่คุณอาจจะมีการได้กลับมาเคลียร์ใจกัน หรือว่าเออได้แบบเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนนะคะ ที่ดีต่อกันนะคะ ยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้คนเข้ามาดูคลิปนะ เออมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่สำคัญขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย